ลูกอื่นก็ได้แต่เงไม่บักลูกงัว มึงอีว่าลูกอะไรก็ได้ลูก มาลูกหมูลูกเป็ดลูกไก่อะไรก็ได้แหละบักว่าลูก หัวว่าปานนั้น แล้วมึงอีร้อนใจอะไรไปนักหน้าล่ะนูนุย เขาว่ามึงหน้าเหมือนหัวนี่ก็ปลอมพอมึงแหล่หัวกำนั้น เออ พูดถึงไหนนูนุยนี่ก็เหมือนกันแหละ บางเรื่องบางเล่าเที่ยวพูดไม่เข้าท่า แต่ได้ไหมเรา แต่คำว่าพูดไม่เข้าท่านี่คือไปเที่ยวบอกญาติโยมว่า หรือรีเนี่ยสามารถบอกเบอร์ได้กูบอกได้เบอร์ได้ ผมคิดว่าอาจารย์คงบอกได้เลยเพราะว่าขนาดเรื่องน้องซอยประสิทธิ์เรื่องของน้อง เอ่อกวงบัณฑิตนี่ตัวรู้เม็ด บอกกันบอกได้เลยลูกแต่ว่าอะไร ให้กรุงเทพก็มุนก่อนแหละ อ๋อแล้วก็ฐานุก็มุนแล้วผักตัวบอก คือกูบอกได้แต่เพียงว่าของที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ของที่ยังไม่เกิดที่บอกไม่ได้ แต่สำหรับ เรื่องประคองบัณฑิตนี้เรื่องมันเกิดมาแล้วแล้วน้องเล่าเขากาตอนนี้พอเรื่องมันเกิดเราก็รู้ว่าตอนนี้ โยกับรามรุน รามรุนเด็กผ้าเปล่ากับหัวดวนอยู่ เออแต่ช่วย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 พาผมมาจากที่ ใจนี่ ไม่พาไปพอรามรุนที่ เปล่าพอเท้าไม่รู้กี่ตอนผ้าหัวดวนหมื่นกี่วะ เปล่าไหนก็แพงช่วงนี้กันผ้าหัวดวนเม็ดรอบกับรามรุ่นที่ มึงไอ้หนูหนุ่ยเออถ้ารอบกับรามรุ่นนั้นกูว่าแกมึงเอกว่านี้เลย ใส่นี่ใส่นี่ อันก็ติดกาวไว้แล้วกาวลุดเลยแต่รูมันกว้างงั้น ก็นี่ก็แกมึงแต่ว่าถ้าเลยดีๆมันโตเชียงกับกว้านนั่นแหละแต่ว่าแต่ก็มึงรอกไปรามรุ่นก็มันแหกแต่นี่เลยอ่ะมึงปักต่ำเต้าร่างกูนี่ มันไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับมึง ไอ้มันรบกันได้อยู่กันได้แต่ว่า เอาเลยลูก เร็วพ่อแม่ผมอ่าตอนนี้พ่อของเจ้าก็ออกติดตามเจ้าอยู่แต่สิ่งสำคัญที่สุดเจ้าควรจะไปเมืองโคนา กรุงโคนานี้ได้ กษัตริย์ยักษ์ ได้ลักของแม่ของเจ้าไปเพื่อจะเอาไปเสกสมรส แต่แม่ของเจ้าไม่ยินยอมนะตอนนี้ ฉะนั้นก็ให้ทางเจ้าทางรองรีบเดินทางมึงจะไปตัดหัวมันอาจารย์อ่านั่นไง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  ก็เชื่อมันยังเลยมันพันนั่นเลย จะร้อยมันต้องของเรา ใจ เอาเวลาดีแล้วดีใจอ่ะ เวลาร้ายแล้วไล่ตา พลิกทองไปมากันแหละ ใกล้พลิกทอง อ่ามีบามเรา หัวไม่รักไอ้ทิ้ง กูกระนกขึ้นมาทุกที่ นี่ดีที่ไม่เละแต่ออกเป็นเละมากันแหละไม่ผักเล่นกันหรอกครับ แล้วมึงยีรำคาญอะไรกับตัวกูเหรอไอ้หนุ่ยฮะ เอาละครับอาจารย์ทางนั้นก็ผมจะเดินทาง ไปกรุงโคนาพร้อมด้วยน้องสร้อยประสิทธิ์ไปเลยลูก ให้เจ้าเดินทางโดยปลอดภัย เพ่พระชนะมัน นาพระเรมังกาได้เลยอ่ะ ไอ้ที่นี้ลักเข้าพินใจไม่เคย ไม่รู้มันเกิดย่ำไหน น้ำใจย่ำไหนนะแต่ว่ากูมันกูลักพินแหละ เฮ้ยมึงหยุดหยุดซะมั่งทีลูกอ่ะ อ๋อว่างอีแรงได้บ่แม่ปอนน้ำพึ่งอยู่ไม่รู้เท่าใด มือยังไงทิ้งปะ กราบลาก่อนครับอาจารย์อ่าโชคดีลูกครับอ๋อเฮ้พระกวางบัณฑิตพระกวางบัณฑิต ครับ อย่าลืมนะลูกนะ รักษาเปลือกไข่ให้ดี เพราะเปลือกไข่นี้เป็นของสำคัญ สามารถจะรักษาจากโรคพิษภัยต่างๆได้คนสลบสลายแช่น้ำเปลือกไข่แล้วยอด สามารถฟื้นได้ครับหลวงตาสวัสดีครับ อ่า น้อง ร้อยประเทศเหรอ ทำไมอะพี่นุ้ยไอ้ไอ้ไรมันยังเรื่องไอ้ไรก็มาเล่า ทำไมอะพี่ เออบ่มีถามเดียวว่าน้องไม่หมายอยู่มังไม่เนาะ ทำไมอะพี่นุ้ย ไม่บ่มีถามว่าถ้าเวลาน้องไม่หมายไม่ทราบว่าประกองบัณฑิตเอา น้ำเปลือกให้ยอดให้น้องมังไหมบ้า <laughs> มันน่าตายอะมึงกันดีที่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ดูดนแล้ว อ่าถ้าพนันกับผมก็อีกข้อกราบลาอาจารย์ก่อน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ใส่เรา มึงไม่เคยสังเกตเลยเวลาคืนวันเพ็ญเสียงมาอ้อนรบรบวัดมันมาเมีย มันไม่ใช่ มัน มันมันใช่ มามันเล่นปีเลย อ๋อ แล้วใจดี อาจารย์ไม่บอกพระควงบัณฑิตแล้วพักบอกเขา เขาแข็งอยู่แล้วเขามีกล้ององกันอันตรายแล้วก็มีเปลือกไข่ ไม่ใช่ยังแต่ของพระควงบัณฑิตแต่ก็ผมก็ไม่ใช่เม็ดดีมันยังอยู่มั่งเลยไอ้เป็ด <laughs> ยังยังไม่มานะแต่ว่าแต่ก็ไอ้เทงกันน่ากลัว ทำไมแล้ว มันรู้สิ้นสมบัติเผื่อนไหมกากนี่ เออคือพี่นี่เป็นพี่ของใหญ่แม่หมด กาลี มันส่งมาคอยจะกำจัดห้าโอกาสที่จะกำจัด ไอ้พระควงบัณฑิตกำลังร้อยประสิทธิ์ ที่นี่พวกสู้เนี่ย ไม่มีไร สู้ควรจะเอา คาถาอาคมไปป้องกันพี่ อืมอืมได้กับแต่ว่าในหญ้ายาวอะต่อ ใช่อะก็ยาวๆเพราะนั้นเด็กเดียวนั่งพามเนี่ยก็ได้เลยผมไม่ได้จำนี่ ไม่รู้อะไรคุกคิกคุกคิกอากาศมันก็คุกคิกคุกคิกปนีอ่ะไอ้นี่เอียงหูมาคุยบอกครับครับเอา เออเออ เออ เอ้เดี๋ยวคุกคิกคุกคิกมันก็เอายำ เออ เลี้ยวเลี้ยวกับนี่ที่ที่อาจารย์ในไอ้ผมนี่ตาสมมุติว่าเปลว่าเปลือโอกาตาก็อยู่มาในเปลล่ะ ไม่เลยกันนี่กะกะไม่เปลเลยกับพี่ไม่รู้ควังพอพี่ไม่รู้ควังเลยทีนี้มันกลัวอะไร เล่เล่ที่มันปัญญาดู กับพี่ไม่รู้ควังเลยทีนี้มันอีกลัวเปลือมันก็ยางเราด่าแม่เพื่อนเนี่ยเราด่าแม่มันกะมันไม่รู้ควังเลยมันอีกลัวเราใส่เสียงเราด่าแม่ว่ารังแบบนี้ มันก็ตาแต่เย็ดเย็ดอยู่ดอกอะ เออเอาแต่ไม่เอาแต่กันเลยไปกับกับกับบ่เอาเนี่ยได้ไปแล้ว ไอ้ไรก็มึงอะ ไอ้ไรที่มึงเอาไปนี่ตะกรุดกับตะกรุด ในอ่ะ ที่ที่ที่คราวเออไอ้นั่นมันป่วยเกียงดอก สมเลยกับไอ้นู่นหนุ่ยมันเอาป่วยเกียงกันเพราะหน้ามันโยควรจะหน้าหน้านายแคว้นป่วยเกียงอยู่เลย เออมึงนี่กูเลยตาว่าพอได้รับหรือไอ้เท่งเออ ก็ว่าผมมันคือไสยศาสตร์นี่มันเป็นของที่ลี้ลับ เออ เราอย่าคิดว่าไสยศาสตร์ไม่มีนะไสยศาสตร์มันมี คุณเห็นไม้นั่งลุงบางโรงก็นี่ก็มานั่งเล่นว่าข้าซาจะลกโคตีเครื่องแขตาย ไรอ่ะของกันเลยกันตัวกันรางเลย หน้าตัวหมูตัวทองแล้วทองลาวผมเมกับเครื่องมั่งลืม พอลืมว่าเอิญ พอลืมว่าเอิญ ครูมันไปเลยนายตับ ก็นายตับนมมือแดงไปแล้วแล้วดำจับจับเอา นายนั่งอย่างว่าขาท่าปันกันตัวไม่สักที เออตามใจดูเลยแต่ว่าอย่างนั้นแต่ว่าขาท่ามันดีจริงเหรอ เออดีดีเออคือ ใส่มึงว่ารอดใส่ คุกคิกคุกคิกแม่นุ่นว่าจริงแต่มันดีลูกครับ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 วันนี้ครับครับวันนี้ เอ่อถ้าพิธาพิธางกับตัวใหญ่เทได้เลยนะ ใส่ ถ้าผมไปคราวนี้พี่ลอกแล้วก็เอ่อพี่ไม่กลัวแล้วผมคอยรับมาเผากุตัวจะอยู่เทออกทางหลังวัดดีวะ ไม่เป็น เราออกจากวัดว่าที่พาวาน สมายาสกุลวงประพงษ์ ซอยประสิทธิ์ศรีสวัสดิ์เจ้าเดินเคียงภาษาดาจะชมป่าแมงไม้ มาไล่เรียง จะกระจันกรันเกลียงส่งเสียงแจว เป็นเพลงเอวลาวรงขนองเสียง นุ่มจวนเล่าดาวไซ พอใบเอียงบอกไกลเทียง ประชวนน้องลองนภา ควายปีจัด ที่อาจารย์ใหญ่กาลี ประเดี๋ยวนี้มุงไรไม้จะกล้า กันจะกล้าประโยชน์ใจ แต่ก็ต้องใช้ปัญญาเพราะเหตุเพราะว่าพระกวงบัณฑิต เขามีฤทธิ์ไกล เขามีของป้องกันอันตรายพอก้าวไกลตาเลือกเฮ้ย พี่ก็กลัวเปลือกเคย ฮ่าไอ้เทงทำเรือที่นี่เรา นูเขามีฤทธานุภาพ เขาห่อไปเสียแล้ว เราก็ห่อเหมือนกันเลยหนุ่ย ห่อเพื่อไม่มีความความรู้เลยห่อติว ห่อติวกับหิวโต ไอ้พวก ไอ้พวกเปรตนี่ไอ้พวกเอ้ย กาตานบริวารมันนี่รู้มืออะไรกูเล่าไอ้ตายองกงกลาดจะตอนเดียวเนี่ยนี่ก้อยด้านเลยอ่าอ่าอันนี้ตัวหน้ามาหัวกูว่าปัญญาก็ไม่ได้อ่ะกูยบก็โกโปดีวะ โอ้ไอ้นู่หนุ่ย โอ้ไอ้นู่หนุ่ย อ๋อมือยังไงถึงรู้ว่าเพื่อนขี้คลาดพี่อยู่เลยเดี๋ยวตั้มเสียงมือกันแล้ว มึงมึงมาเลยนะเจ้าแต่ไอ้นู่หนุ่ย มือจริงๆเนชาทวดเลยพระเจ้าคนนี้เขาให้มันเกิดจานนึงจานใดมูมันเป็นหลักดวงไงเออเดี๋ยวทำเสียงกัน นี่เออนี่มาเลยตอนนี้ เฮ็ดเฮ็ดไอ้นู่นหน่อยเฮ็ดนี่หอกขึ้นว่างก่อปอนี่กูว่าปิดตาปิดตาแกเพชรไปต้มกินดีวะไอ้นู่นหน่อยเออเออนี่ก็เราไม่ได้ผ่าระเบียงกลางมา ไอ้แม่ หัวก็จูบเลือดกินตับกินปอดกินยอรั่วใจมันจะแม่ ไอ้เท่งไอ้เท่งเออพี่ลอกไอ้เท่งเออ พี่พี่ลอกที่จะเล่นยากจังเรียบ่ดิ รูปเติบกูแก้มือไม่แล้วแล้วนวลเราไอ้ อะไรที่นั่งเตะวันไม่รู้อะไรดุกดิกดุกดิก ไอ้มึงอย่าเล่นมากตาก้อยเล่นก็บุญลุยแล้ว กูกินน้ำชาผือโจ้พุ่งแล้วนี่ ปลำกูไอ้ฮุก เด็กเดียวเฮ้ย กูดับอีสดก้าปากความที่มืออ่อนนุ่นเยอะมันลุดมือล้นลงในตุ้งเรือยารูพองเม็ดมึงหรอกกินเลย ไอ้ลูกบ่าวนั่งข้างกูกันกูไม่อ่านบอกมันกูบอกว่าลมพัด กูกลัวมันนี่ว่ากู มันแตงเลือดหรือไม่เล่ ออกกินเวลาไม่ซื้อกินแต่อันแหละกูว่าคำ นั่งลุงพิทักษ์ซื้อมา ไอ้ไอ้ไอ้ชาลามเรือกระติ่งแดงไม่รู้ บอกกูขึ้นมาชาแต่ขวดมันก็มาเห็นหนุ่มเยอะ เบื่อนก็กินอะไรมึงก็กินได้อะวะ โอ้ยกูลืมอะไรไอ้เทงใช่ พี่ลอกไอ้เทงเหรอ พี่ลอกไอ้เทงเหรอ มันอยู่พันพลือเลยนุ่ยเฮ้ยตาเท่าเท่าบาทไอ้เทงเหรอ ตัวเท่าไหนนุ่ยเท้าคอมือได้เออ แล้วพี่ตาใหญ่เลยติดอยู่เห็นแต่ตาเลยตามนั้น แล้วมึงกลัวอะไรกับตาใหญ่มันอ่ะ เอองั้นตาใหญ่ๆป่ะนั้นกูกี้กล้าได้เทงเหรอเฮ้ยโครงหางรางโยงจริงๆแล้วมึงกลัวอะไรเวลามึงไปซื้อลูกตอไม่เห็นเหรอ มึงเหลือเขาตาเอียดหรือตาใหญ่ต่อข้าวมึงไม่ซื้อทีละมึงซื้อต่อด้านลูกตอก็ตาพิมพิษกันไง <laughs> ไอ้เจงมึงได้ข่าท่าที่หรือที่บอกมาไหม พลื้อแล้ววะ จัดการได้จริงเอาแต่มึงไปก่อนได้หนุ่ยกุยลอกพี่นี่แต้งนะหลังกัน แม่ แล้วพี่เป็นนี่ก็กูว่าใบไม่ดู วีดปลือ กูว่ากับวีดปนีไม่กี่แช่ ใจนี่ใจนี่ กันนายกันนายนั่งลูกคอลุดหรอกไหม อ๋อเออ แม่ เอ กูกินตับกินปอดกินยอดม่วงมันจะแม่ มึงอย่าแม่เอ้ยละ มึงไอ้เอ้ยตายกับกูไม่กลัว เออมึงไม่กลัวตอนนี้กูตามไอ้ตัวจุ้งขึ้นจุ้งขึ้นจุ้งขึ้นไอ้ลิบลิบลิบจุ้งจุ้งจุ้งถ้ารุ่งก็มาตามมึงก็มาแต่กูปัดลองไอ้ลมลงดูกองอยู่ตัวเดียวเนี่ยอ๋อมือจริงบ่เดียวเพื่อนนี้ กับพี่ถาวีดปะนี่กูไม่ทราบกลัวดอก นั่งมันแม่นเต่านี่ไม่ตีตำปลือนี่โตรึงรังอยู่นี่ เออ นี่ไม่ใช่ตาแต่กูนะต่อนะก็น่ารูปปุ้นปนหัวเตีหัวนี่ยังต่อนี่ เล่นไปเล่นมากาวลุดเบื่อหลักจอนมึงลองคิดได้เลย นั่นไม่รู้มือเลย มือไอ้อันนี้กูเล่นเรื่องจริง แต่นั่งตบเจอแต่กาวอีตายแหละกินวะ จังหวะหลักมาแต่กูมั้งไงเบิดอย่าให้เจอนั่งแรงแป้ง แล้วขี้เรียดบ่เจ้าคุณนะ ใครอะที่มึงเลยกูทำไม่รู้ ลอกมาตาลอกมาตา แม่มึงอย่าแม่นะกับแม่กูไม่กลัวฮะพ่อ พ่อก็ไม่กลัวสิ ขนาดกูอยู่วัดกูชัดพอกูคงไป นายบุญตายโอ้ไงเปรต เออได้ได้ได้บุญตายโอ้ไง เออ เอามึงลอกไม่วิชาแล้วเว้ยไม่ไม่ไม่วิชานี่ตอนนี้กูต้อดัว กูตั้มลิ ต้อดัว ต้อดัวกูโยนใจมันตัวนี้โยนมาแต่กูชัดไอ้มันลูกกูบอลเลย ในแต่เดินมาพี่หัวดวนอยู่เลย มึงอีเอา หัวที่ห่านี่ก็ไม่เพราะเขาไม่เลี้ยงข้าวเหนียว มือจังเจ้าไปนี้มึงรู้ก็เดี๋ยวไม่รู้จังกลัวปี้อ่ะ ปี้เปรตเลยเดี๋ยวลอกแม่กูกลัว เอาลอกมาแต่ แม่นวิจาแล้วกู <laughs> แม่นวิจาแล้วเฮ้กูในโยเกิดโยเอ้ยกูไม่อ่อนเจี๊ยจืดเหมือนกันนี่ใส่ เจี๊ยจืดแต่ลอกกูไม่กลัวกูตายแล้วนี่ ฮะกูตายเลยตายไปเกิดอื่นเถิด แล้วถ้ามึงตายจากพี่มึงไปเป็นอะไรนี่กูไปเป็นเฮ้ย ฮะ พอเป็นเฮ้ยด้านนั้นกูปอนไปบนนู่นเลยไปต่างรูฟังเฮ้ยไปเกิดไหม ทำไมกูว่ามึงนี่กูว่าใบไม่เร่งเฮ้ย กูทราบว่ามึงนี่กูตายกับ แต่ก่อนตายนี่นะว่าใบไม่เร่ง มึงตายกับไอ้เคนมพงไหมล่ะ ฮะไอ้เคนมพงนั่น กูล่องเล่ทีนี้จอก เออร่างมึงควรจอกอยู่จริงไงเฮ้ยอย่าแรงมากแต่มึงทำเรือก็ทำมากูเหนื่อยอย่างเงี้ยแล้ว ไม่เอาแน่นอนจ้องคืนแล้ว อ๋อกุยรายขาท่า ฮ่า อะไรจะแล้ว เฮ้อ ลืมไม่แล้ว เบด กูจะทำลายประโยชน์ใจ กองมันดิด ตำบิริตตำริดพยาบาลอากาศปี เสียงเปรียงปลางกลางกว่า เวลานี้เกิดพายุ ข้ามปี พัดพยมน้องเอ้ย อ่า พี่น้องที่เคารพครับ นายนั่งถ้าพอบังเกิดกันแล้วสู้ตาย แต่ว่าเห็นดูโลกโพ เอ่อสู้กันมา สามคืนแล้ว ก็คิดว่าถ้าเป็นการแก้บนนั้นก็หลุดเลยแล้ว ครับ โอกาสหน้าคงจะได้พบกันไหมกับทีมงานและคณะนั่งที่แสดงไปแล้วทั้งห้าคณะนะครับ กระผมขอฝาก คำว่าหนังตะลุงไว้ในจิตใจของท่านเพราะหนังตะลุงเราเนี่ย ถ้าพี่น้องไม่ช่วยกันสนับสนุน เล่แล้วว่ามันกิ้วเรียวเที่ยวเขาแล้ว นะครับ ฉะนั้นหนังตะลุงเกิดมาแล้ว หลายพันปี อย่าให้มันมาสูญแต่ในสมัยเรานะครับนะที่พูดนี้ก็พูดเพื่อน้องๆเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่งผมก็ ก็คิดว่า อายุก็เยอะ แล้วก็คิดว่า เป็นได้ก็แค่พี่เลี้ยงน้องๆเท่านั้นครับข้อกราบขอพระคุณมิตรรักนักชมนั่งตะลุงทุกๆท่านข้อกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ